สื่อในสปป.ลาวระดมกำลังเผยแพร่ข่าวเตือนครูผู้ปกครองให้ระวังครับ เนื่องจากพบกลุ่มคนจีนตั้งแก๊งหลอกลวงเด็กน้อยในเมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว หวังลักพาตัว กำชับห้ามเด็กทุกคนอย่าหลงเชื่อคำพูดของคนที่ไม่รู้จักโดยเด็ดขาดครับ สื่อมวลชนหลายแหล่งในลาวครับพร้อมใจกันเสนอข่าวเพื่อแจ้งเตือนประชาชนผู้ปกครอง ตลอดจนผู้อำนวยการครูและอาจารย์ของโรงเรียนทุกแห่งในเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว เนื่องจากตอนนี้มีการพบกลุ่มคนจีนได้แสดงพฤติกรรมหลอกลวงเด็กนักเรียนชั้นประถมในเมืองห้วยทราย หวังจะลักพาตัวเด็กไปเพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ทราบแน่ชัด เนื้อหาข่าวได้อ้างถึงเนื้อหาในหนังสือแจ้งเตือนจากห้องการกระทรวงศึกษาและกีฬาเมืองห้วยทราย ซึ่งได้ส่งไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถมและมัธยมศึกษาตอนต้นทุกแห่งในเมืองห้วยทราย เพื่อให้กำชับต่อลงไปยังเด็กนักเรียนทุกคนที่อยู่ในความรับผิดชอบให้มีสติระมัดระวังตัว เหตุผลที่ต้องมีการแจ้งเตือนด่วนออกมาในครั้งนี้ เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีได้เกิดกรณีมีกลุ่มคนจีนจำนวนหนึ่งพยายามหลอกลวง เพื่อหวังจะลักพาตัวเด็กนักเรียนของโรงเรียนประถมปากฮาวเหนือ ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสาย เอ สาม หรือ อาร์ สาม เอ ในเขตบ้านปากฮาวเหนือ เมืองห้วยทรายแต่ไม่สำเร็จ เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นมาอีก ห้องการศึกษาและกีฬาเมืองห้วยทรายจึงต้องแจ้งเตือนมาถึงผู้อำนวยการครูอาจารย์ในโรงเรียนทุกแห่งเมืองห้วยทราย ทั้งโรงเรียนของรัฐและเอกชน รวมถึงผู้ปกครองให้ช่วยกันสอดส่องดูแล กำชับนักเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบของตนให้มีสติ ระมัดระวังตัว อย่าหลงเชื่อคำพูดของบุคคลที่ไม่รู้จักโดยเด็ดขาดครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์